ก๋วยเตี๋ยวเรือหมูกรอบชาชูกรอบนอกนุ่มในเท่าที่มีตอนนี้ยังไม่มีใครทำก็น่าจะเป็นผมเจ้าแรก เริ่มต้นก็ชามเล็ก 25 บาท รสชาติน้ำซุปที่ร้านเนี่ยจะออกหวานนำเพราะจะใส่เลือดลงไปต้มในหม้อเลยจะให้ความหวาน ออเดอร์ที่สั่งเยอะๆก็จะเป็นพวกเนื้อพรีเมียมกับเนื้อหมูคุโรบุตะแล้วก็จะมีหม้อไฟเล็กหม้อไฟใหญ่เนื้อวากิวเนี่ย สวัสดีครับชื่อคงครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสัวอ่อนนุชครับผมเคยขายตลาดอีเวนต์พวกเกี่ยวกับพวกของกินแต่พอดีตรงนี้มีที่ว่างที่บ้านก็เลยมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นเพื่อนๆเขาเรียกกันก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าสัวความหมายดีอะไรเงี้ยครับ ก๋วยเตี๋ยวมันกินง่ายทานง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงเข้าได้ทุกกลุ่มชุมชนอะไรเงี้ยครับทุกระดับอะสูตรคิดเองครับลองผิดลองถูกมาครึ่งปีนะกว่าจะปรับปรุงสูตรให้มันเข้าที่อะไรเงี้ยประมาณครึ่งปีเราไปหาสูตรมาก่อนที่จะทำร้านเนี่ยประมาณครึ่งปีแล้วพอได้สูตรแล้วแหละแล้วก็เอามาเริ่มทำร้านเข้าปีที่4ถึงจะติดแบรนด์ได้ ที่ร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมดเลยของเรามันจะเป็นเหมือนประยุกต์มียาจีนเข้าไปด้วยเอาพวกอย่างอื่นเข้ามาเสริมพวก option ต่างๆมาเสริมให้ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือทั่วไปรสชาติน้ำซุปที่ร้านเนี่ยจะออกหวานนำเพราะจะใส่เลือดลงไปต้มในหม้อเลยจะให้ความหวาน
เมนู signature ของร้านคืออะไรครับ
จะเป็นหมูกรอบชาชูเท่าที่มีตอนนี้ยังไม่มีใครทำก๋วยเตี๋ยวเรือหมูกรอบชาชูก็น่าจะเป็นผมเจ้าแรกเราทำเองหมดเลยตั้งแต่เลือกหมูต้มหมูยันทอดของเราจะมีพวกเครื่องปรุงผงพะโล้ยาจีนอะไรเงี้ยเคี่ยวให้หมูค่อนข้างเปื่อยดิไม่ถึงกับแข็งยังพอกรอบนอกนุ่มใน ออเดอร์ที่สั่งเยอะๆก็จะเป็นพวกเนื้อพรีเมียมกับเนื้อหมูคุโรบุตะถ้าไม่นับพวกชามธรรมดากับพิเศษอะไรก็จะเป็นตัว2ตัวเนี้ยที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีหม้อไฟเล็กหม้อไฟใหญ่เนื้อวากิวเนี่ย เริ่มต้นก็ชามเล็ก 25 บาทพิเศษ 35 พรีเมียม 85 คุโรบุตะ 85 ชาชูหมูกรอบ 120ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิว 150 หม้อไฟเล็ก 200 หม้อไฟจัมโบ้ 380ก็อยากให้สู้ๆนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เม็ดเงินมันหายากจะทำอะไรเราก็ต้องระมัดระวังต้องคำนวณให้ดีในการลงทุนแต่ถ้าเรารู้ข้อบกพร่องผมมั่นใจว่าทุกอย่างมันก็สามารถแก้ไขแล้วเป็นไปได้ด้วยดีครับผม ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าสัวอ่อนนุชนะครับร้านอยู่เลยอ่อนนุช 21/1 มาประมาณ200 เมตรลงสะพานร้านจะอยู่ซ้ายมือเปิด 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มครับผมเปิดทุกวัน